ขอกราบสวัสดีครับ คนชนบทครับช่องเล็กๆของคนชนบทครับมื้อนี้คนชนบทสิพาพี่พาน้องมากินข้าวก่อนลุยงานนะครับผมคือเก่าคือเดิมครับซึ่งสำหรับมื้อนี้นะครับผมคนชนบทได้ทอดปลาหมึกนะครับผม เรียกว่าทอดปลาฮื้อนะครับผมพี่น้องครับข้าวเหนียวกับกล่องใหญ่คือเก่านะครับผมพี่น้องครับ แล้วก็มีปลาแดกบองนะครับผมโอ้แต่ว่าใกล้สิเบิดแล้ว <laughs> สิได้ไปเติมนะครับเนี่ย มาแซ่บๆคนชนบทครับผมพี่น้องครับ โอ้ปลาหมึก ปลาฮื้อ พี่กินข้าวครับ
เลยครับ เทศกาลที่มันจอดตรงนี้บ่ปลอดภัย
แม่นพ่อแม่น
แต่ว่ามันเป็นคนต่างถิ่นมา มันบ่ฮู้ออกจากจังได๋มันก็สิกลับตรงนี้บ่ล่ะ
ครับพ่อ
เนี่ยบ่หนักบ่หนักหลายมีแต่ใส่เกียร์แตก เปลี่ยนถังเปลี่ยนเลย เพราะว่าไอ้บอลมันโดนแบบนี้สองครั้งเด้มันเป็นปีชงมันเกี่ยวกันไปลงถนนสองครั้งเลย
ครับ
เนี่ยมันเป็นปีแบบเนี้ยเขากับบ่ได้นั่นเขากับ
ครับ
ทำใจให้มันสบายสบายบ่
40 ตัวเนาะ
40แม่93พร้อมนี่93เนาะเออ เดี๋ยวเอากันนะ
ครับก็ รถพอเพิ่นถือถอยต่ำนะครับผม <laughs> พี่น้องครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องครับ ปลาหมึกไปฮื้อนะครับผม ครับ พี่น้องบ้านเฮาก็ทยอยกลับบ้านนะครับผมมีแต่ผู้หล่อๆผู้งามๆนะครับผม <laughs> ช่วงนี้ครับผม พยานครับ
ครับแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
มีแต่ผู้โกโก้มีแต่ผู้งามนะครับผมพี่น้องครับผม เดินทางกลับมาบ้านนะครับผม เดินทางปลอดภัยสู่ผู้สู่คนครับ <laughs> พี่น้องครับผมเพิ่งพูดเรื่องที่กลับบ้านนะครับผม มีหยังก็กินไปนะครับผมกินง่ายๆนะครับผมปลาหมึกบ้านคนชนบทปลาอีฮื้อนะครับผม <laughs> เมื่อกี้ก็ เพิ่นเอามาใส่ข้าวนะครับผม ช่วงเฮาก่อนเฮาสิเกี่ยวลงนาเกี่ยวข้าวนะครับผมเอามาใส่นะครับผม เอามาแลกกันนะครับผม เพิ่นก็มาแลกข้าวเฮาแลกเงินเฮานะครับผม ไปฮื้อปลาหมึกนี่แหละครับ <laughs> กินโตสองโตก็อิ่มนะครับผม ข้าวปั้นบักใหญ่คือเก่าล่ะครับผม รถก็หลายนะครับผม คนก็หลายช่วงเนี้ยครับผม พี่น้องบ้านเฮาทยอยมากลับบ้านนะครับผม มาเติมกำลังใจนะครับผม พี่น้องครับ เทศกาลปีใหม่ไทยนะครับผม สงกรานต์นะครับผม พี่น้องครับ มีหยังก็กินไปนะครับผม คนชนบทกินง่ายๆนะครับผม พี่น้องครับ กินไปนำก็เว้าไปนำนะครับผม ครับ มาพี่น้องครับ มีแต่ผู้โกโก้ ผู้งามๆ ผู้หล่อๆครับผม <laughs> เดินทางกลับบ้านพี่น้องครับ <laughs> ได้ปลาหมึกนะครับ โอ้ มื้อนี้คนชนบท สำหรับคลิปนี้นะครับผม คนชนบทก็สิขอพอไว้ก่อนส่ำนี้นะครับ คนชนบทขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม ให้เกียรติเข้ามาตามรับชมคนชนบทนะครับผม สำหรับคลิปนี้คนชนบทก็สิพอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ